กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพ กระผมไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ ต้องขอขอบคุณ กรรมาธิการการเศรษฐกิจที่ได้ทำรายงานเล่มนี้ แล้วมีการเผยแพร่ จริงๆที่ท่านพูดมาเนี่ยถึงแม้จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจ แต่ก็ถือว่าจะขยายความต่อไปถึงเรื่องสังคม โดยเฉพาะยิ่งความไม่เสมอภาคด้านสังคมซึ่งเป็นปัญหา ใหญ่ของโลกของไทยด้วย โดยเฉพาะยิ่งช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยจะเห็นว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันท่านก็ยังเน้นถึงเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป้าหมายสากลยอมรับกันทั่วโลกโดย UN และโดยสมาชิกก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ผมก็จะขออภิปรายในประเด็นเหล่านี้นะครับ ว่าบทบาทของตลาดทุนเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจนำไปก่อน แต่ขณะเดียวกันลึกๆเนี่ยอยากจะให้เน้นเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืนไว้ด้วย ซึ่งในการที่จะไปสู่เป้าหมายเมื่อระดมทุนให้ปฏิบัติตามแผน จะเป็นแผนในยุทธศาสตร์แผนปฏิรูปก็แล้วแต่นะครับทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แต่ควรจะมีเป้าหมายระยะยาวจริงๆว่าให้เกิดความยั่งยืน โดยที่อาจจะต้องมีให้ทั้ง รางวัลประกาศเชิดชูเกียรติคุณต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ คิดว่ามีความสำคัญ โดยเฉพาะยิ่ง ถ้าบริษัทที่ จะระดมทุน ในเรื่องที่ มีผลกระทบทั้ง 17 ข้อของ SDG นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นเรื่อง อากาศแปรปรวนนี่นะครับหรือแปรรวนก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของพลังงาน เรื่องของน้ำ เรื่องของ สิ่งแวดล้อมบนดิน biodiversity เหล่านี้ ถ้ามีการลงทุนเหล่านี้แล้วมาระดมทุนเนี่ยน่าจะ มีเครดิตให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่า ในรายละเอียดจะทำกันอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง กระตุ้นให้บริษัท ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย ได้ คำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากขึ้น มันจะสร้างความเชื่อถือ การพัฒนาทุกๆมิติทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของไทยเนี่ย ให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ แล้วขณะเดียวกันผู้ลงทุนเองเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ ว่าถ้าลงทุน ในธุรกิจหรือ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ มันก็จะนอกจากจะมีการเติบโต ก็ยังมีคุณค่า ยั่งยืนไปด้วยนะครับ นั่นก็ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะเรียน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในการทำงาน ระดมทุนต่างๆทั้ง หลักและรองนะครับ หลายคนคิดว่ามันเหมือนการ เล่นเกมการพนันอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงมาก ที่ท่านเสนอที่จะออกกฎหมายเพิ่มเติมอีกหลายฉบับเนี่ยก็คงเห็นด้วยนะครับ แต่จริงๆพื้นฐานมันก็คือปลุกจิตสำนึกในเรื่องของธรรมาภิบาล ผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้ เรื่องของการมีส่วนร่วม แล้วก็เรื่องของกฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจน ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าท่านทำต่อไปเลยนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของธรรมาภิบาลให้มากขึ้น ผมเชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างดี สำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือความเป็นนานาชาติ ผมก็ดีใจที่ท่านมีมิตินี้ ชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีความเป็นนานาชาติที่ดี แต่ผมก็ยังอยากจะเห็นต่อว่าเราสามารถทำต่อไปได้ ความเป็นนานาชาติของไทยนี่ส่วนใหญ่เราดูอยู่กลางๆครับ ฝรั่งก็มองว่าเราคือ good boy good girl ก็ได้แค่นั้น แต่จริงๆไม่ใช่ เราสามารถทำได้โดยบนพื้นฐาน ของธรรมาภิบาล บนพื้นฐานของหลักการต่างๆนะครับ แล้วขณะเดียวกัน โปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยแล้วก็มีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมาย การดูแล สิ่งแวดล้อม ดูแลสังคมที่ ไม่ให้เกิดช่องว่าง หรือให้ช่องว่างน้อยที่สุดนะครับ หรือผู้ที่ ยากจนก็ได้รับการดูแลมี social safety net ถ้าทำได้แบบนี้ผมก็เชื่อว่าการลงทุนกับนานาชาติจะเพิ่มขึ้น เพราะบริษัทใหญ่ๆ ตอนนี้เขาก็มีพยายามจะดูแลตัวเองนะครับ โดยมี ภายใต้คำหนึ่งก็คือ creating share value ที่ value ต่อผลิตผล หรือ value ต่อบริการ value ในการ ทำงานไม่เบียดเบียนต่อสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงความยั่งยืน แล้วก็ value ที่จะแข่งขันให้เศรษฐกิจโต สังคมก็โตและดีไปด้วย ครับก็ขอชื่นชม แล้วก็ มีคำถามข้อคิดเห็นตามที่เสนอครับ ขอบคุณมากครับ